เจอแล้วครับ อยู่ในพุ่มเผมอยู่บนสันคลองนู่นครับเดินอยู่บนสันคลองเลยเห็นตัวเข้าออกเลยลงมาดูครับ อยู่ในพุ่มเลยครับ นี่ อยู่ในป่า เห็นครับ เห็นตัวบินเข้าออกเข้าออก ก็เลยเลยลงมาดู ว่าใช่ไหมปรากฏว่าใช่ครับ เดี๋ยวผมขอตีก่อนครับ อ่ะได้แล้วครับ ตีลงมาแล้ว ลังมาเหมาะ ไอ้นี้ <laughs> โหเอาลังมันแปะ มัน โดนไม้ทาบไปหน่อยครับ อ่ะไปครับ ช่องนี้ครับที่ผมตี เห็นตัวเข้าออกครับ เดินอยู่บนสันคลอง เดี๋ยวผมจะบอก คนที่หามิมหรือหาผึ้งด้วยกันเหมือนผมเนี่ยนะครับ ผมก็จะบอก จะบอกนะครับไม่ใช่จะสอน <laughs> คือว่า ยังไงอะ บอก ให้ ให้คิดนะครับ หน้านี้เราถ้าเราไม่จำเป็นห้ามลงไปดูมิม ในคลองครับ อย่าไปลงเนี่ยข้าคลองแห้งอย่างเงี้ยอย่าลงเดินนะครับ เดินบนคันดีกว่า ช่วงนี้นะครับอากาศมันเย็น คือ ยังไงอะ มันอันตรายครับ อากาศมันเย็นแบบว่า มันจะออก มาอาบแดด เราไม่เห็นมันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไปเหยียบไป นั่นมันมันก็จะกัดเอา เนาะ แถวบ้านผม เขาจะเรียกว่างูเห่าปวก ที่ว่า พ่นพิษได้อะ เมื่อกี้เจอมาสามสามสี่ตัวแล้ว เนาะ สามสี่ตัวเลยที่ผมเจอมา อาบแดดอยู่ โอ้โห โคตรน่ากลัวเลย ผมก็เลยไม่ได้เดินในคลอง ก็เดินบนสันคลองอย่างเดียว ก็ ยัง ดูดูกันมั่งนะครับ เวลาเดิน มันอันตราย <coughs> แก่ชีวิตเราเลย รองเท้านี้กันไม่ได้เลยนะครับ อย่างเท้าบูท อย่างเงี้ยเขาทดลองมาแล้ว ทะลุนะครับ กัดทะลุเลย กันไม่ได้ นะครับต้องที่กันได้คือเราต้องระวังและมองมัน นะ อย่างนั้นเรา มัวแต่มองมิมโอ้โหเงยไปดูข้างบน ดูในพุ่มอย่างเงี้ย เราไม่เห็นมันอะไปเหยียบปั๊บ มันก็กัดเราได้ครับ ชุมชุมที่นี่ชุมมาก ผม <laughs> เสียวๆอยู่เลย เนี่ยผมก็เดินตามคันอย่างเงี้ยครับในคลองผมจะไม่ลงเลยผมเสียวมาก เจอบ่อยครับเจอบ่อยเจอทุกปี ปีเมื่อปีกาย อันนี้เรื่องจริงนะไม่ใช่โกหก เรื่องจริงเลย เห็นเห็นมิมแล้วก้มดูมิมเลยเอ๊ะ หลังใหญ่เปล่าก้มดู ที่ไหนมันมันแผ่เบี้ยแล้วเราก็ แงะไปโอ้โห ห่างกันประมาณสัก วางวางได้ครับวาง <laughs> เลยทำไงได้ ก็ต้องกำจัด <laughs> ทุบ เนาะเอาไปแกง <laughs> ไปว่ากันเนาะ เออ เนี่ยครับผมไม่ใช่ว่าสอนนะครับ ผมก็อยากเตือนเตือนไว้ ก็ระวังระวังไว้มั่ง มันอันตรายกับชีวิตเราจริงๆครับ พิษมันแรงกว่างูเห่า ดำเราอีก ที่ผมรู้เพราะอะไร เพื่อนผมเขาเคยหางูขายแล้วเขาจับไปรวมกันมันกัดงูเห่าดำเราตายเลยครับ พวกงูเห่าดอกจันอย่างเงี้ยครับ ครับก็ระวังระวังไว้มั่งเป็นห่วงครับพรานทุกคน ไม่ว่า รุ่นน้องเริ่มหามิมอะไรเงี้ยก็ระวังไว้มั่งแล้วรุ่นพี่ผม <laughs> รุ่นน้ารุ่นตาอะไรก็ช่างแล้วแต่ก็ เนาะที่ผมบอกไปก็ระวังกัน มัน โอ้โหแล้วเกิดเราโดนไปเราไปคนเดียวเลย ไปสองคนเงี้ยรถมอเตอร์ไซค์ก็จะจะจะช่วยกันไม่ได้ เนาะ อันตรายมากเกิดไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยไม่ทันนะ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวพูดมากเดี๋ยวเขาจะรำคาญผมเอาอีก <laughs> ขอจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ